ก็ทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างของอุโบสถแห่งนี้ที่กำลังก่อสร้าง ถ้าท่านหันหน้าเข้าทางอุโบสถฝั่งขวามือนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่บริเวณของเต็นท์ประกอบพิธีนะคะ ทางฝั่งขวามือนะคะ ด้านข้างพระอุโบสถจะเป็นในส่วนของโรงทานนะคะ เป็นโรงทาน ที่คณะผู้มีจิตศรัทธานะคะได้มาร่วมเปิดโรงทานกันนะคะ ซึ่งก็จะมีโรงทานที่มาดูแลพวกเรานะคะ มากมายหลากหลายด้วยกันนะคะ เริ่มต้นจากนะคะโรงทานแรกจากคณะจิตศรัทธานะคะ เป็นโรงทานจากวัดป่ามหาชัยนะคะ มีข้าวและกับข้าว ซึ่งอาหารนะคะ ข้าวและกับข้าวจะมีไว้ให้สำหรับทุกท่านนะคะ ที่บริเวณโรงอาหารนะคะ หรือโรงครัวของทางวัดนะคะ อยู่ทางโซนด้านหลังนะคะ ด้านหลังของอุโบสถแห่งนี้นะคะ ลำดับที่ 2 จะเป็นโรงทานจากวัดป่าสุโขอรุโนไทย เป็นก๋วยเตี๋ยวแซ่บแห้งเส้นเล็กนะคะ ลำดับที่ 3 ค่ะ เป็นโรงทานจากวัดป่านาคกุญชรนะคะ เป็นไอศครีม ลำดับ 4 ค่ะ สามป้าสวรรคโลกนะคะ เป็นกระเพาะปลานะคะ และลำดับ 5 ค่ะ คุณรัฐคุณนิวเป็นขนมเค้กนะคะตำแหน่งของโรงทานจะอยู่บริเวณเต็นท์นะคะ ด้านข้างนะคะของบริเวณการก่อสร้างพระอุโบสถนะคะ ด้านข้างของพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ ลำดับที่ 6 นะคะ โรงทานเป็นพี่ขวัญกันที่